ครับผม สวัสดีครับ พี่ๆ วันนี้เดี๋ยวผมจะมามาเปลี่ยนเสาวิทยุนะครับ ให้กับเจ้า New Shape นะครับ New Shape ตัวแรกนะครับ ปี สองพันสิบสอง นะครับ จะเปลี่ยนเป็นเสาอากาศแบบแบบแต่งนะครับ นี่ครับ นี่ได้ซื้อมาร้อยกว่าบาทนะครับ เป็นลายคาร์บอนนะครับ แล้วก็เสาจะเป็นอลูมิเนียมสีเงินนะครับ ซื้อมาก็อุปกรณ์ก็จะมีเสานะครับ แล้วก็เป็นน็อตน็อตตัวนี้ครับ เพื่อใส่เกลียวที่อยู่กับตัวรถนะครับ เราก็เลือกขนาดให้มันเข้ากับเสาแล้วก็ที่ติดกับบอดี้รถนะครับ เดี๋ยววิธีใส่ยังไงนั้น เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ ครับ อันดับแรกนะครับ เราก็ต้องมาถอดเสาวิทยุเราก่อนนะครับ เสาวิทยุตัวนี้เราก็จะมันจะมีเกลียวอยู่ตรงนี้นะครับ เราก็หมุนเลยนะครับ หมุนออกเหมือนน็อตธรรมดาเลยนะครับ นี่ครับ อันนี้คือเสาเดิมติดรถนะครับ จะเป็นพวก อีซู หรือว่า อีซู All New All New Shape เนี่ยน่าจะเหมือนกันครับ เสาตัวเนี้ย เนี่ยครับ ตรงเสาเขาก็จะมีเกลียวแบบนี้นะครับ เนี่ยครับ ประมาณนี้ครับ ตรงนี้ก็จะเป็นเกลียวแบบนี้นะครับ ที่น็อตที่เห็นนั้นคือเราต้องเอามาใส่ตรงนี้ครับ แล้วค่อยหมุนเสาเข้าไปนะครับผม เดี๋ยวผมใส่ให้ดูนะครับ จะดังหน่อยนะครับ เนี่ยครับ เกลียวตัวนี้ครับ ที่เอามาจากในถุงที่เขาแถมมา เราก็มาเลือกครับ ให้มันพอดีกับรูนี้นะครับ เราก็ใส่นี้เข้าไปก่อนนะครับ ใส่เข้าไปครับ ได้เป็นอย่างนี้แล้วใช่ไหม หลังจากนั้นเราก็นำเสานี้ครับ หมุนเข้าไปเลย หมุนเข้าไปแบบนี้ครับ นี่ครับ หมุนให้แน่นครับ ไม่ต้องแน่นมากก็ได้ครับ แค่นี้นะครับ เสาตัวนี้มันก็จะใส่ได้หลายรุ่นนะครับ จะมีทั้งแบบมียางให้ด้วยก็มีนะครับ ใส่รถเก๋งใส่อะไรอย่างเงี้ยครับ เนี่ยครับ นี่ครับ หลังจากใส่แล้วก็จะประมาณนี้นะครับ ก็สวยใช้ได้นะครับ เดี๋ยวเรามาลองทดสอบสัญญาณกันนะครับ ว่ารับสัญญาณได้ดีหรือเปล่า แต่ผมก็ไม่ได้คาดหวังอะไรมากนะครับ เพราะว่าผมคิดว่าเสามันสั้นมันน่าจะรับสัญญาณไม่ค่อยดีนะครับเดี๋ยวเรามาลองเปิดวิทยุกันนะครับ ว่าสัญญาณจะเป็นยังไง
ยุคสมัยก็เปลี่ยนแปลงไปนะคะ คนแต่ละคนก็ให้ความสำคัญ
การค้นหา โอ้โห ค้นหาไม่เจอเลยนะครับ <laughs> หลุดไปเยอะเหมือนกันนะครับ คลื่นที่ใหญ่ๆก็ สามารถ รับได้ปกตินะครับ แต่อย่างว่าครับเสาพวกนี้มันมันสั้นกว่าอยู่แล้ว มัน มันรับสัญญาณไม่ดีเท่าเสาเดิมอยู่แล้วครับ อันนี้ต้องทำใจยอมรับเรื่องนี้ครับ โอเคครับ วันนี้ก็จะประมาณนี้นะครับ ขอบคุณพี่ๆมากๆนะครับ ที่เข้ามารับชม รบกวนติดตาม กดติดตามแล้วก็กดไลค์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ เดี๋ยวผมทำอะไรต่างๆ อัปเดตอะไรเกี่ยวกับ All New Chef นะครับ ปี สองพันสิบสอง นะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะมาลงคลิปให้ดูเรื่อยๆนะครับ หลังจากนี้นะครับ ก็มีหลายอย่างครับที่จะทำครับ รอติดตามรับชมด้วยครับ ขอบคุณมากๆครับผม สวัสดีครับ